โอ้โห คุณโอ้โหผัวยายไม่ค่อยจะ สะอาดไม่ได้ล้างน้ำไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะครับคุณ ภาษาไม่มีวรรณยุกต์ลุงก็แย่เหมือนกัน CX ก็แล้วกันเนาะ <laughs> คุณลุง เป็นไรเหรอครับ เป็นอะไรเหรอครับ ลุงก็เป็นลุงหงอกธรรมดาเนี่ยครับลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กำปั้นกับหัวใจ <laughs> ยังไม่พอ ขออนุญาตอุปโลก เป็นศิษย์พระตถาคต ผู้อยู่หางแถว รู้แล้วจึงมาเล่าให้ฟัง มีแล้วจึงมาทำให้ดู โอเคไหม ลุงก็มีอยู่สองกรอบอ้างอิงที่ว่านี่ครับถามว่าเป็นอะไรก็คือตรงนั้น ทีนี้ถามว่ารู้เรื่องอะไรนะลุงก็ขออนุญาตเดานะครับเดาคนรุ่นลูกรุ่นหลานสักหน่อยว่าเฮ้ย มันแปลกๆเนาะ ก็มันหลายแปลกนะเพราะว่าลุงพูดเรื่องพลังงาน ไอ้พลังงานมีแต่มันมองไม่เห็น เห็นแต่มันไม่มี มีแต่ไม่เห็น เห็นแต่ไม่มี เห็นเห็นนี่มันเห็นแค่สสารเนี่ยนะ ไม่เห็นพลังงาน คือไม่มีพลังงานให้เห็น เห็นแต่สสาร มันไม่มีพลังงานให้เห็น ทั้งที่สสารกับพลังงานก็คืออันเดียวกันเนี่ย พอเก็ตไหมครับตรงนี้ นะถ้าเป็นภาษาพุทธะก็คือรูปกับนาม ก็อยู่ในตัวเรา ก็คือสสารพลังงานอันเดียวกันโอเคไหมครับทีนี้ลุงพูดเรื่องพลังงาน108พลังงาน พลังงานแสงพลังงานเสียงพลังงานความร้อนพลังงานไฟฟ้า ไฟฟ้าไฟฟ้า สถิตเท่านั้นครับซึ่งเป็นไฟฟ้าธรรมชาติล้วนๆเลยครับท่าน โอเคนะ แล้วพลังงานศักย์พลังงานจลน์แปลว่าทั้งหมด6พลังงานที่ลุงพูดถึง นะ สิ่งที่มันมีอยู่แต่มันไม่เคยเห็นเลย จะรู้ได้ยังไงผ่านความรู้สึกอย่างเดียวครับท่านไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆนะเพราะฉะนั้นตามคอรสอซะหน่อยนะตรงนั้นนะฝากเอาไว้ด้วยความเคารพตรงนั้นถ้าจะรู้พลังงานนะเอาละส่วนทางฝั่งลุงมีพลังงานกินมาใช้ได้โอเคนะเพราะฉะนั้นพอเวลาพูดถึงพลังงานเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์ เขาก็พูดคำว่า energy เหมือนกัน แต่เขาใช้คำว่า dark energy ก็คือพลังงานมืด ยังไม่พอนะฮะ ยังมีคำว่า matter dark matter ก็เป็นสสารมืดอีกอะ ใช่ไหมนะ เขาเห็นว่า dark energy เขาเห็นเป็น dark เขาเห็นเป็นดำนะฮะ แต่ทางฝั่งลุงมันเป็น bright energy คือมันใส ของเขาเห็นเป็นดำเพราะว่าเขาผ่านอุปกรณ์ในการใช้มันก็เป็น negative จากดำเป็นขาวเนี่ยเขาเห็นโอเคไหมครับของลุงเห็นเป็นใสเพราะว่าเห็นได้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์มันก็เลยเป็นใสตรงนั้นนะครับที่บอกว่า ลุงบอกว่าเป็น pure energy นะเขาว่าเป็น dark energy ซึ่งเขาบอกว่ามีพลังงานมากมายมหาศาลซึ่งก็ไม่รู้อะไรรู้แค่คำว่า dark คือคำว่าดำโอเคนะนั่นคือเขาไป ส่วนทางฝั่งเรา ในการที่มารู้สิ่งนี้นาทีนี้ มันยังมี energy อีกอันหนึ่ง ซ่อนซ้อนอยู่ในหลุมดำแล้ววิทยาศาสตร์ก็สามารถตรวจสอบได้ออกมาเป็นเสียง เสียงมาจากหลุมดำตรงนั้นนะฮะถามว่ามันคืออะไรถ้าถามลุงนะไอ้ตรงหลุมดำมันจะขับเคี่ยวมันเกิด singularity ขึ้นมาตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นแสงจะเป็นดาวฤกษ์ก็ตามเข้าไปในหลุมดำปุ๊บมันก็เหมือนกับถูกบดขยี้ให้แหลกลานก็คือ singularity มันก็เลยเกิดพลังมันจะไปทางไหน มันก็ออกไปเป็นเสียงให้ทางวิทยาศาสตร์เขารับรู้ก็ข่าวตัวล่าสุดมาใช่ไหมครับออกมาจากหลุมดำ แต่เสียงตรงนี้ ถ้าลุงจะยืดไปยังนักฟิสิกส์คนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวชื่อนะ ไฟแมนเดี๋ยวนะ ชื่อเต็มเขา ไฟแมน เขามีทฤษฎี string มันแปลว่าเส้นเชือกเส้นลวดก็ได้เส้นสายพิณสายซอก็ได้สายไวโอลินก็ได้ดีดปิ้งไปเนี่ย นั่นนะฮะมันจะโยงจากถ้าเป็นหลุมดำนะครับมันจะเป็นรูปกรวยถ้าดูรูปตรงๆก็เป็นรูปกลมๆแบบนี้ถ้าเอียงข้างดูจะเป็นรูปกรวย ปูดปูดเนี่ย string มันอยู่ตรงนี้ครับ จากปากหลุมดำโอเคไหมมัน string ก็คือสั่นสะเทือนครับท่าน สั่นสะเทือนจนกระทั่งไปสุดปลายกรวยจึงจะหลุดไปยัง emptiness เห็นไหมครับ คือความว่างค่าคงที่ไอ้ตัวนั้นคือความว่างค่าคงที่ นะหรือเขาเรียกกันว่า dark energy นั่นเองแต่ลุงบอกว่า bright energy โอเคไหมครับแต่ต่างกันแค่นี้เอง รวมความด้วยความว่า รวมแล้วหลงจ้องกันแล้วกันว่า พลังงานเนี่ย ไปไหนก็ไปเถอะ มันซ่อนซ้อนอยู่ในตัวเราทุกคนทีนี้เห็นไหมฮะ ใครก็ตามที่สามารถจับการเต้นหัวใจได้ แล้วก็สอดหายใจเข้าไปเชื่อมโยงได้ มันจะทำหน้าที่ adapt apply มันเองฮะปรับเข้ามันเองโดยอัตโนมัติ ในการหายใจเข้าไปและการในการบีบอัด ไออากาศเข้าไปให้มันแตกตัวเป็นความร้อน แล้วก็ได้เลือดร้อนมานะครับ37 องศาเซลเซียสนั่นนะองตรงนั้นนะครับ เหลือเชื่อมากและตัวความร้อนนี่ก็เป็นพลังงานมาตามเลือดไปตามเซลล์ไปตาม DNA และ RNA ต่อ ตรงนี้เลยครับไม่รู้พลังงานบริสุทธิ์มันซึมไปหมดทุกเรื่องทุกอย่างเป็นแบบองค์คาพยพในร่างกายเรายังไม่พอยังในโลกใบนี้ทั้งใบด้วยครับยังไม่พอยังจักรวาลทั้งจักรวาลด้วยยังไม่พอ ไปเป็นกาแล็กซี่ทุกกาแล็กซี่ด้วยต่างหากแล้วก็นอกกาแล็กซี่อีกโอ้โหตรงนี้ละลุงบอกว่าค่าคงที่ โอเคไหมครับ แต่ต้อง set zero แปลว่ามันต้องจัดสรรเวลาเป็นศูนย์จึงจะรู้ตรงนี้ได้ถ้าก็เป็นศูนย์ไม่ได้ก็คือมีแต่ภาษาเล่าสู่กันมาแต่ทางฝั่งลุงก็สองอย่างประกอบกันนะครับคือค่าคงที่กับ set zero คือเวลาเป็นศูนย์นั่นเองครับลุงจะใช้คำว่าเป็นอากาลิโก and set zero and อากาลิโก อากาลิโกเป็นภาษาพุทธศาสนาโอเคพุทธศาสตร์ให้ไว้ นะอีกอันหนึ่งลุงใช้คำพูดว่า ลุงบอกคือมนุษย์ abnormal แล้วก็ unconscious ด้วยนะ แปลว่า abnormal แปลทั่วๆไปคือคนบ้า ลุงก็บอกว่าลุงเกินบ้า แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขไร้ความรู้สึกนะ unconscious แปลว่าไร้ความรู้สึก conscious แปลว่าความรู้สึกคือ feeling เพราะฉะนั้นตามหาตัว feeling ให้ได้ตามหาคอรสอให้ได้ความรู้สึกให้ได้หลุดความรู้สึกปุ๊บจึงจะมาเจอค่าคงที่ที่ว่านี่มันจะได้เป็น automatic ซ้อน automatic ตรงนั้นครับท่าน เหลือเชื่อมากครับยินดีครับที่ทางฝั่งคุณยังอายุยังน้อยอยู่สนใจใฝ่รู้ตรงนี้มันถึงเวลาที่คนรุ่นหลังจะได้รับเลยนะครับขอให้เข้าใจตรงกันแค่นี้มันน่าจะ get into เข้าใจเนาะหวังว่าคงจะเอาความเข้าใจนี้ไปต่อยอดในส่วนตัวนะครับว่าแล้วก็ลองฟังเสียงสักกิ้งหนึ่งนะฮะตามเสียงให้สุดเสียงนะครับประมาณสัก40วินาทีโอเคไหม3 2จบข่าวครับท่าน